ไขข้อสงสัยเขามองอะไรกัน ซึ่งคำตอบเนี่ยคือเขาไม่ได้มองใครทั้งนั้นเลยนะครับเขาแค่เบนความสนใจนะครับที่มองไปอย่างประตูนะครับทำการมองไปอย่างจุดอื่นนะครับซึ่งมันคือเทคนิคการกระชับเวลาการตัดสินใจนะครับผมผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมติว่าเราเนี่ยไปเลือกซื้อของนะครับแล้วมันมีของอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันเหมือนกันแล้วมันมีสองอย่างที่เราเลือกเนี่ยแน่นอนครับเราก็จะเกิดความลังเลนะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกอย่างแรกหรือว่าอย่างสองดีนะครับผมเทคนิคการยิงประตูก็เหมือนกันนะครับผมจังหวะที่เราเนี่ยจะทำการยิงประตูเนี่ยแน่นอนครับถ้าเราว่าเราเนี่ยมองไปที่ประตูเนี่ยแล้วเรามีเวลาที่เราเนี่ยจะเลือกมุมเนี่ยในการยิงจุดโทษเนี่ยพอตอนเราเลือกเนี่ยเราก็จะลังเลนะครับว่าเราจะยิงไปมุมซ้ายมุมขวาตรงไหนดีนะครับผมซึ่งแน่นอนครับมันทำให้เราเนี่ยเกิดความลังเลและมันทำให้เราเนี่ยยิงประตูพลาดได้นะครับผมซึ่งนักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยเขาใช้จุดนี้นะครับในการเบนความสนใจของเราเนี่ยไม่ต้องไปมองที่ประตูเลยนะครับผมมองไปที่ตรงอื่นนะครับมองไปอย่างตรงอื่นนะครับแล้วจังหวะที่เขาเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าไปยิงเนี่ยเขาใช้เวลาเสี้ยววินาทีนั้นนะครับในการที่เขาเนี่ยมองประตูนะครับแล้วจากนั้นเขาก็ทำการเลือกมุมยิงนะครับผมซึ่งมุมที่เขาจะยิงเนี่ยเขาจะไม่ยิงมุมสุดนะครับเขาจะยิงที่มันเนี่ยแค่หนีตัวผู้รักษาประตูไปเท่านั้นเองนะครับผมเทคนิคเนี่ยก็ฝึกง่ายๆเลยครับเราเนี่ยก็คือฝึกตั้งบอลนะครับวางธรรมดานะครับว่าเราเนี่ยก็ฝึกมองนะครับเราฝึกท่าทางก่อนนะครับก็คือมองไปทางอื่นก่อนนะครับมองไปตอนผู้ตัดสินให้จังหวะยิงประตูได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการวิ่งเข้ายิงนะครับเราก็มองนะครับ เลือกมุมง่ายๆเลยนะครับจุดหนึ่งเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยเขาก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะพุ่งไปทางไหนนะครับผมซึ่งถ้าสมมติว่าเราเนี่ยย่อระยะเวลาการตัดสินใจให้เราเนี่ยไม่ให้เขาเนี่ยมาก่อกวนสมาธิเราได้เนี่ยมันได้ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในการยิงมากเลยนะครับผมเนี่ยที่ไม่ค่อยมีใครเปิดเผยนะครับผมแต่วิธีนี้